เฮ้ยใครซื้อไม่คิดซื้อนาฬิกาปลุกให้คนเขาไม่มีงาน เขาไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ใช่เวลา
เขาไม่ต้องใช้แล้ว ต้องซื้อชุดนอนบ้าแบบให้นอนแบบ
กล่องจุ่มเหรอเนี่ยกล่อง
กล่องจุ่มกล่องจุ่ม
Crybaby ช่วยแกะ Crybaby
ช่วย
ชุดนอนไม่ได้นอนหรือเปล่า
กายช่วยแกะช่วยแกะ
ไม่ใช่อันนั้นรูดซับเฮ้ย
ว่าหีด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่นายเห็นนี่ก็ให้รู้แหละ
อ้าวเหรอ
ไปพี่นาไม่รู้ว่าเป็นทองหรอก ด้วยของเงินชน
อย่าร้องอย่าร้อง
สื่อมวลชนทำงาน
มิตรภาพวันกินไม่มีหมด อุ๊ยอะไรพี่นี่
คนแรก
ทำไม เอ้า ไม่ใช่งานศพ
หนึ่ง สอง สาม
เกษียณสำราญ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับไหวไหม
ไม่เต้นละ
สวัสดีครับ
มาต้องใหม่เลยค่ะ
ฉันนึกถึงภาพความทรงจำ
สวัสดีครับ
แสนสวัสดีค่ะหัวใจ วันเหล่านั้นไม่เคยลบเลือนไป คิดถึงคราใด เพลอยิ้มออกไป เบาๆ คือช่วงเวลาที่แสนมีความสุข เธอทำให้ฉัน รู้สึกอ่อนไหว วันเหล่านั้นไม่เคยลบเลือนไป เก็บไว้ในความทรงจำ อยากจะย้อนเวลากลับไป ในคืนนั้น อีกสักครั้ง จิบเบียร์เบาๆท่ามกลางแสงดาวภายใต้แสงจันทร์ ส่งยิ้มให้กัน สร้างความสัมพันธ์ให้ฉันและเธอ อยู่บน ทรายพร้อมด้วยสายลมโชยคลื่นซัดชายฝั่ง สายลมโชยพัดโปรยปลิวพาเส้นผมพลิ้วสวัย ชื่นชมความงามของเธอใต้แสงไฟ อบอุ่นดวงใจยามฉันได้อยู่ใกล้เธอ นานเท่าไรแล้วที่เราไม่พบกัน ตั้งแต่วันนั้นฉันเฝ้ารอเรื่อยมา มีคำหนึ่งคำอยากบอกให้เธอรู้ว่าฉันคิดถึงเธอ
นี่ไม่วางจานเลยนะฮะคุณนี้
จะมาแกะ ใครเกษียณวะ ยังมองอยู่ว่าใครเกษียณใครเกษียณน้องนนท์งานใครเนี่ยใครวะ
ไม่รู้ว่าสวยด้วย
เอ้ยภูมิใจเนี่ยภูมิใจ
หอมแก้มหอมแก้มหอมแก้ม
เอาเลยค่ะ